ออกเธอนั่งรถพี่เช่าไปใช่พี่เช่าไปแล้วขับกลับล่ะขับรถกลับค่ะเคอ้าวแต่เธอนั่งรถเธอนั่งรถเช่าไปแล้วเธอขับรถกลับยังไงอ่ะฮะไม่ปิงมาเองปิงเขาเองออกมาเองใช่ใช่ไม่แอบแิงมากฉันไปซื้อที่เ็ดหน้ามาใช่ป่ะที่เซรเติมสัอางเนี่ยมันก็คือ มันก็เขียนเป็นยี่ห้อที่ใช้ประจําอยู่แล้วใช่ปะอ่านเล็กๆหยิบเสร็จปุ๊บฉีกมาเตรียมกำลังจะเช็ดหน้าก็เอ๊ะทำไมกระดาษมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอะไรเอามาอ่านดูดีๆผู้เลสมากมันเป็นมันเป็นยี่ห้อเดียวกันเดียที่ใช้ประจํานะเป็นยี่ห้อเครื่องสําอางผิวเลยแต่กระดาษมันทํามาไว้แบบมันเป็นกระดาษเอาไว้เช็ดหมาเช็ดแมวเอาจริง ว่าแล้วบบเอาไปใกล้ๆหน้าแล้วคือแบบกลิ่นมันแปลกๆอ่ะแล้วมันแบบกลิ่นมันแป้งๆอ่ะแล้วผ้ามันแบบอีกนิดนึงก็คือเช็ดหน้าแล้วเรียบร้อยเลยแกแล้วมันเป็นยี่ห้อบีโอเลใครจะไปคิดว่ามันจะทําที่เช็ดมันนะะเอาแล้วเช็ดทำไงอะ่ะเคก็ทิ้งก็ต้องเคก็เดินเดินลงไปซื้อใหม่ <laughs> มันวางอยู่ข้างๆกันอะ่ะเคมีอะไรจะฟ้องอ่ะดูดิโดนโดนโดนเตะอ่ะดูดิไม่เห็นไม่เห็นแปบกมากเลยอ่ะมัน ใครเตะอ่ะใครไม่รู้ไม่แต่ไม่เจ็บใครไม่รู้ไปอีกเราเล่นไม่เจ็บแสบนิดหน่อยนี่เพิ่งวันนี้วันนี้เพิ่งไปฮัซาลอนมาเลยนะเพิ่งไปตัดผมอืมแล้วจ่ายเงินหรือเปล่าจ่ายเงินจ่ายประมาณหมื่นสองอะวันเนี้ยแบบทำสีเคลือบตัดแบบเพพิเศษอะไรอย่างเงี้ยหมื่นสองโดนเลยเดยวกลับไปฉันจะไปคิดกับฉันจะไปเช็คกับบัญชีนิดนึงว่าเงินเข้าหรือเปล่า เธอเธอเธอวันวันพุธเธอฟิตติ้งเสร็จแล้วเธอส่งรูปมาให้ดูด้วยเด้อวันพุธไหนอ่ะเชิญกันเราต้องไปถ่ายอะไรที่ท่านเช็คเช็คเสร็จชุดไว้ให้เธอได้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 ครับได้ครับักาจะลืมได้ครับได้ครับโอเคโอเคขับรถดีดีตีหนึ่งตีหนึ่งเออตีหนึ่งสองนาทีฉันเมื่อกี้ในเตีมไปโอเคเดี๋ยวขับรถกลับบ้านแล้ว บายนี่นะพี่ชาวพี่ชาวพี่ชาวโอ้โหพี่โอ้โหพี่ชาวพี่ชาวถอดเสื้ออยู่อ่าหมุนไปเลยหมุนกล้องไปเลยหมุนไปเลยเดี๋ยวนี้เลยหมุนไปเลยแค่นี้แค่นี้ยไล่ด้วยเป็นลับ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 พูดหัวโอเคขับรถกลับแล้วบายบาย